โอ้ยังไงนะครับเนี่ยเหมือนปฏิทินราชันทุกขามาดริดครับไม่มีเงาของเทรนต์อาร์โนแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับสองแข้งจากทีมชาติอังกฤษ แคมป์เรอัลมาดริดนะครับส่งกลิ่นแปลกๆครับหลังจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับถูกตัดออกจากปฏิทินอย่างเป็นทางการของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสำหรับปี สองพันยี่สิบหก หลังได้ขึ้นปฏิทินฉบับปี สองพันยี่สิบห้า ในฐานะหนึ่งในดาวเด่นประจำทีมครับแต่จูดเบลลิงแฮมกลับกลายเป็นว่าไม่ได้ปรากฏให้เห็นสำหรับปีหน้า สองพันยี่สิบหก เช่นเดียวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ไม่ปรากฏตัวเช่นกันแม้ว่าจะย้ายมาร่วมทีมก่อนหน้าผู้เล่นอย่างอัลบาโร คาเรรัสที่ได้ขึ้นปฏิทินฉบับนี้ด้วยแต่เทรนต์ไม่มีนะครับ ปฏิทินสโมสรเนี่ยมักจะเป็นสินค้ายอดฮิตที่แฟนๆมักจะนิยมซื้อให้กับลูกๆของพวกเขาครับ เอาเป็นของขวัญไว้สำหรับตกแต่งห้องตกแต่งบ้านแต่แฟนๆของสองแข้งทีมชาติอังกฤษอย่างเทรนต์แล้วก็จูดเนี่ย คงจะต้องผิดหวังที่ไม่มีขวัญใจของพวกเขาในปฏิทิน ปกปกของปฏิทินเนี่ยมีดาวดังอย่างเอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์ทิบูกุตัวแล้วก็ดีนเฮาเซนขึ้นปกรวมชูโรงนะซึ่งแฟนๆเองก็สามารถสั่งซื้อล่วงหน้าได้ในราคา สิบจุดเก้าเก้า ปอนด์นะครับ รายชื่อผู้เล่นทั้งหมดที่ได้ขึ้นปกปฏิทินครับได้แก่เคลียนป๊อปเป้ ออเรเรียงชามินีติโบกุตัวฟรังโกมัสตานตูโนวินิซิอุสจูเนียร์อานากูแลดีนเฮาเซนแดเนียลกาบาคาวอันบาโรคาเรรัสเฟเดริโกบราเบเดเอเดมิลิเตาแล้วก็บราฮิมดิอาสนะครับโอ้แต่ไม่มีเทรนต์แล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับมันก็ยังไงยังไงอยู่นะก็ถือว่าเป็น คำถามนะว่าทำไมสองแข้งอังกฤษไม่มีนะครับ อาจจะ อาจจะเป็นแผนของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่ไม่มีนะครับเนี่ย ในทุกเดือนเนี่ยจะมีนักเตะนะฮะแต่ไม่มีสองดาวเด่นอย่างเทรนต์อาร์โนแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับ จูดเนี่ยขึ้นปีที่แล้วนะสองพันยี่สิบห้าที่เป็นปฏิทินใหม่แต่สำหรับปีหน้าไม่มีนะครับ อืมนั่นก็ถือว่าน่าคิดพอสมควรนะครับในส่วนนี้ก็ไปรอดูแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ไปดูข่าวสารกันต่อครับของเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ครับเห็นใจครับเล่นถี่แล้วก็ยิงเป็นกอบเป็นกำซะเหลือเกินนะครับ ทีมชาตินอร์เวย์ส่งฮาแลนด์กลับแมนซิตี้ก่อนกำหนดนะครับให้ไปพักเลยนะผลงานดีต่อเนื่องครับ จอมันบลูครับเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ครับดาวยิงฟอร์มร้อนแรงของซิตี้เนาะกำลังเดินทางกลับประเทศอังกฤษครับหลังสมาคมฟุตบอลนอร์เวย์ประกาศว่าเขาถูกปล่อยตัวออกจากภารกิจทีมชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างฮาแลนด์ครับเพิ่งจะยิงแฮตทริกช่วยให้นอร์เวย์เข้าใกล้การผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกกลางปีหน้าคือจะได้ไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายนะโอ้โหใกล้ละก่อนที่ทีมของกุซืออย่างโซบัคเคนเนี่ยจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับนิวซีแลนด์ในเกมต่อไปซึ่งเกมนั้นฮาแลนด์จะไม่ได้ลงสนามนะครับ เจ้าตัวเนี่ยต่อยอดฟอร์มสุดโหดจากสโมสรสู่ทีมชาติหลังซัดสามประตูในเกมถล่มอิสราเอล ห้าศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้นอร์เวย์ครับเข้าใกล้ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อย่างไรก็ตามฮาแลนด์เนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องระหว่างนอร์เวย์กับนิวซีแลนด์ในวันอังคารเพราะถูกปล่อยตัวกลับก่อนเวลานะครับ ทางสมาคมฟุตบอลนอร์เวย์แถลงบอกว่า ทางด้านของเซบาสเตียนเซบูลอนเซนและก็สเวนิบันยังอยู่ร่วมซ้อมกับทีมส่วนผู้เล่นที่มีโปรแกรมลงสนามถี่เป็นพิเศษจะได้กลับบ้านก่อนได้แก่อเล็กซานเดอร์ซอลอตยูเรียน ริโยสันริงบลาวฮาแลนด์และเฟรดิกไบโยเกนขณะที่ เฟลิกฮอร์เมียนฮอนเมียนะจะถอนตัวเพราะมีอาการบาดเจ็บข้อเท้า นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับแมนซิตี้นะที่จะได้ดาวยิงตัวเก่งกลับมาพักและพร้อมล่าประตูต่อในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์หน้าโดยพวกเขาเนี่ยแมนซิตี้จะเปิดบ้านรับมือเอเวอร์ตันในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม ก่อนจะออกไปเยือนบียาร์เรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ เห็นใจลงเล่นทีนะครับส่งฮาแลนด์กลับแมนซิตี้ก่อนกำหนดครับก็ได้พักนะครับแล้วก็จะได้ไปหวดต่อนะครับสำหรับทางด้านของ อืมเออร์ลิงบลองฮาแลนด์นะฟอร์มร้อนแรงมากๆนะต้องยอมรับว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆตอนนี้ ทางด้านของเท็ดดี้เชอริงแฮมน้ำหมีครับเชื่อว่ากานาโชเนี่ยคิดผิดนะที่เลือกลาแมนยูนะครับ ทางด้านของเชอริงแฮมครับเชื่อว่าอเลฮันโดรกานาโชคิดผิดครับที่เลือกออกจากแมนยูและย้ายไปอยู่เชลซีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากานาโชก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูในปี สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การคุมทีมของเทนฮากและกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม อย่างไรก็ตามครับการเดินทางของกานาโชกับทางแมนยูเนี่ยจำเป็นต้องยุติลงครับหลังจากมีปัญหากับรูเบนอโมริมจนทำให้สถานะของกานาโชเนี่ยกลายเป็นแข้งส่วนเกินในทันที และเป็นเชลซีนะครับทีมเพื่อนรักร่วมแค้นของทางแมนยูนั่นแหละครับตัดสินใจคว้ากานาโชไปราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ แม้จะยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันกับเชลซีครับแต่กานาโชเนี่ยก็พอจะมีผลงานให้ได้ยินบ้างนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมกับเบนฟิก้าในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเชอริงแฮมเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าการย้ายไปอยู่เชลซีของกานาโชเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าและกล่าวหาว่าหากเป็นเขาเนี่ยเขาจะแนะนำให้กานาโชเนี่ยพยายามหาทางแก้ปัญหาของเขาที่แมนยูมากกว่าจะหาทางย้ายออกนะครับ ทางด้านของเชอริงแฮมก็พูดครับบอกว่า ผมคิดว่าเลฮันโดรกานาโชเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากแต่เฉพาะเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าเขาจะสามารถประสบความสำเร็จกับเชลซีได้หรือไม่ เขาคงผิดหวังแหละที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเขาตัดสินใจครั้งใหญ่ที่ย้ายออกจากแมนยูไปเชลซีและนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมจะแนะนำให้เขาทำหากผมเป็นทีมงานของเขา เมื่อคุณอยู่กับแมนยูคุณต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้มันประสบความสำเร็จ นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแทบไม่สามารถย้ายไปสโมสรที่ดีกว่านี้ได้อีกแล้ว และโอกาสที่จะได้กลับมาก็ไม่มีแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดูจากพฤติกรรมของเขาและปฏิกิริยาของแฟนๆนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางเท็ดดี้เชอริงแฮมน้ำหมี ไปดูข่าวสารของเอนดริกกันหน่อยนะครับเบื่อสำรองหรือเปล่า มาลายยูเวนตุสครับสนใจดึงเอนดริกมาร่วมทัพหน้าหนาวนะครับ รายงานข่าวบอกว่ายูเวนตุสครับตกเป็นข่าวให้ความสนใจเอนดริกครับกองหน้าดาวรุ่งของมาดริดนะจะไปร่วมทีมในตลาดมกราคม หลังจากฤดูกาลแรกในถิ่นซานติโกบาร์เบลเป็นไปอย่างยากลำบากเอนดริกแทบไม่ได้รับโอกาสเลยนะครับจากคาร์โล อันเชล็อตติ และสถานการณ์ก็แย่ลงไปอีกภายใต้การคุมทีมของชาบี อลอนโซเพราะฤดูกาลนี้เขายังไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับ เอนดริกต้องต้องแข่งขันอย่างหนักนะครับเพื่อแย่งตำแหน่งในแนวรุกที่มันแน่นขนาดของมาดริดซึ่งอาจจะกระทบต่อโอกาสในการติดทีมชาติบราซิลลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โดยเฉพาะเอสเตวาวิลเลียนปีกเชลซีที่กำลังมาแรง ล่าสุดนักข่าวอย่างมาเตโอโมเรโตครับบอกว่ายูเวนตุสเตรียมเดินหน้าทาบทามเอนดริกอีกครั้งในตลาดมกราคม หลังเคยพยายามในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ถูกทางมาดริดปฏิเสธไปก่อน ตอนนี้ด้วยสถานการณ์ที่มันอยากลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาฟอร์ม แล้วก็โอกาสติดทีมชาติบราซิลไปลุยบอลโลกปีหน้าเอนดริกอาจจะต้องผลักดันเรื่องของการย้ายทีมนะครับ เรอัลมาดริดมอบเสื้อหมายเลขเก้าให้กับเอนดริกซึ่งเคยเป็นของตำนานอย่าง ดิสเตฟานโน โรนัลโด นาซาริโอ และคาริมเบนเซม่ารวมถึงคริสเตียโน โรนัลโดในช่วงสั้นๆ แต่ด้วยความสำคัญของเขากลับสวนทางกับเบอร์เสื้อที่เป็นไอคอน เอนดริกเนี่ยยังคงหวังว่าอลอนโซจะเปิดโอกาสให้ลงสนามโดยโปรแกรมต่อไปของมาดริดคือบุกไปเยือนเกตาเฟ่ในลาลิก้าวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ก่อนเปิดบ้านรับมือยูเวนตุสในศึกแชมเปี้ยนลีกอีก สาม วันให้หลังจากนั้น และปิดท้ายเดือนด้วยเอลคลาซิโกนัดแรกของฤดูกาลกับบาร์ซ่าในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ ก็ถือว่ารอติดตามแล้วกันครับตอนนี้เหมือนจะทาบทามอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับทางด้านของยูเวนตุสในการเอาตัวเอนดริกนะครับสนใจหรือเปล่าก็รอติดตามอีกทีแล้วกันครับ